ประเทศไทยนะคะก็ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยค่ะ ซึ่งวันนี้จะพาไปดูต้นแบบอย่างประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นประเทศแรกๆที่ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย แล้วก็ใช้เวลา สามสิบเจ็ด ปีกลายเป็นสังคมสูงวัยระดับสุดยอดนะคะ หรือว่า Super Age Society ค่ะ ไปดูกันนะคะว่ารัฐบาลญี่ปุ่นเขาวางแผนเตรียมพร้อมด้านสวัสดิการสำหรับผู้สูงอายุอย่างไรในติดตามจากรายงานกันค่ะ
ครับ
ด้านหลังที่เห็นนะคะก็คือยูนิคอร์นกันดั้มค่ะ และใช่แล้วที่นี่คือญี่ปุ่นซึ่งเป็นต้นกำเนิดของกันดั้มที่มีอายุยาวนานกว่า สามสิบ ปีค่ะ แฟนคลับมีทุกเพศทุกวัยทุกรุ่น รวมไปถึงผู้สูงอายุนะคะ ที่ขณะนี้ญี่ปุ่นเองมีสัดส่วนของผู้สูงอายุมากที่สุดในโลกค่ะ เมื่อเทียบกับประชากรทั้งประเทศ และยังเป็นหนึ่งในประเทศที่มีอัตราการเกิดต่ำที่สุดในโลกอีกด้วย แต่ว่าที่นี่เขามีระบบประกันระยะยาวที่ครอบคลุมและทั่วถึงค่ะ โดยเฉพาะเรื่องการดูแลสภาพความเป็นอยู่ของผู้สูงอายุนะคะ รัฐบาลญี่ปุ่นเขาให้ความสำคัญมากๆเลยล่ะค่ะ
วาตาทาเกะโนโมริคือบ้านพักสำหรับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ตั้งอยู่ในเขตอาโอบะ เมืองโยโกฮามะ ไม่ไกลจากกรุงโตเกียว เมืองหลวงของประเทศญี่ปุ่น สิ่งอำนวยความสะดวกครบ ทั้งคลินิกรักษาโรค บริการทำความสะอาด บริการตรวจเยี่ยมถึงบ้าน ด้วยบุคลากรทางการแพทย์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีทั้งห้องเดี่ยวขนาด ยี่สิบ และ สี่สิบ ตารางเมตร และห้องคู่ขนาด ห้าสิบ ตารางเมตร ที่มีทั้งห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องครัวเป็นสัดส่วน
全部埋まって、お部屋が埋まってれば、えー、そこそこの数字にはなるんですけれども。
อาเบะซังผู้จัดการบ้านพักสูงอายุให้ข้อมูลว่าที่นี่สร้างมาราว สิบ ปี ปรับเปลี่ยนไปตามความต้องการของผู้สูงอายุ ปัจจุบันมักเลือกจูงมือเข้ามาด้วยกัน ทั้งสามีภรรยามากขึ้น หวังอยู่ด้วยกันจนวาระสุดท้าย ที่นี่จะมีประกันบริบาลที่รัฐบาลสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการดูแลผู้สูงอายุที่มีปัญหาการเคลื่อนไหวและความจำพลเมืองญี่ปุ่นที่มีอายุตั้งแต่ สี่สิบ ปีขึ้นไป จะถูกรัฐบาลเรียกเก็บเบี้ยประกันแบบบังคับ เพื่อรองรับการดูแลเมื่อสูงวัย แม้ไม่ได้อาศัยในบ้านพักผู้สูงอายุอยู่บ้านตัวเอง แต่ผู้สูงอายุทุกคนได้สิทธิเสมอภาคใช้ประกันบริบาลได้ทุกแห่ง ซึ่งผู้สูงวัยที่อายุ หกสิบ ปี จะได้รับเงินสวัสดิการหลังเกษียณจากรัฐบาลเช่นเดียวกับไทย
Aging Home นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ธนาคารเริ่มในปีหกแปด
ผู้บริหารธนาคารอาคารสงเคราะห์ให้ข้อมูลว่า
สองห้าหกแปดค่ะ
ผู้สูงวัยในญี่ปุ่น
ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่
ได้รับเงินยังชีพหลังเกษียณ
เราเอา
มากพอที่จะนำมาเป็นหลักประกันในการขอสินเชื่อได้ ขณะที่ผู้สูงอายุในไทยอาจต้องนำบ้านมาเป็นหลักประกันในการขอสินเชื่อ
เงินที่ผู้สูงอายุได้หลังที่เกษียณไปแล้วของเราเนี่ยจะเป็นเงินจำนวนน้อยนะคะ ซึ่งตรงนั้นจะไม่เพียงพอยังชีพ แต่ในส่วนของของญี่ปุ่นที่เขาได้รับเงินจาก จากรัฐบาลเนาะในการ ยังชีพหลังเกษียณเนี่ยเขาได้จำนวนมากเพียงพอที่เขาจะเอาตัวเนี้ยไปขอสินเชื่อได้ แต่ของเรากลายเป็นต้องเอาบ้านมาขอสินเชื่อมันกลับด้านกัน ปัจจุบันเนี่ย คนแต่งงานช้าลงนะคะแล้วก็มีมีบุตรเนี่ยช้าลงนะคะเพราะฉะนั้นน่ะพอพ่อแม่ใกล้วัยเกษียณเนี่ยลูกก็จะบางทียังเรียนไม่จบนะคะแล้วก็ต้องการส่งต่อบ้านเนี่ยให้กับบุตร
ปีนี้ธอสมีโครงการสินเชื่อหลากหลาย อาทิสินเชื่อ Aging Home สำหรับผู้มีอายุ ห้าสิบ ปี กู้ร่วมกับบุตรที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป วงเงิน หนึ่ง ล้านบาท ผ่อนยาวสูงสุด เจ็ดสิบ ปี หรือจะเป็นสินเชื่อที่อยู่อาศัยสำหรับผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปี แต่ไม่เกิน แปดสิบ ปี นำที่อยู่อาศัยที่ปลอดจำนอง เป็นหลักประกันขอสินเชื่อได้ ตอบโจทย์ผู้สูงอายุไทยไปพร้อมๆกับการให้ความสำคัญในการปล่อยสินเชื่อที่มีคุณภาพรองรับสังคมสูงวัย คณิษฐา อมรเมธวรินทร์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงานจากประเทศญี่ปุ่น